ว่ากันด้วยเรื่องของความเชื่อความศรัทธาบางทีเนี่ยแค่นำมาบูชาในจิตใจมันยังไม่พอขอออกลีลาวาดลวดลายรำถวายไปเลยก็แล้วกัน
โอ้โฮ
กับพี่ต่าย อรทัยคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้เนี่ยพี่ต่ายเนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องสวยสดงดงามเลยค่ะไปรำบวงสรวงพญานาคที่จังหวัดนครพนมคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ถือว่าเป็นความตั้งใจของพี่ต่ายจริงๆนะคะไม่ได้เป็นการทำงานไม่มีใครจะว่าจ้างทั้งนั้นนะคะไปด้วยใจล้วนๆคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมลีลาของพี่ต่าย
อืม
อรทัยกันค่ะ
ไหมก็ขาวสาวลาวก็สวย มวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม
สวยเพลงเพราะมากเลย
เป็นยังไงคุณผู้ชมค่ะความสวยงามความอ่อนช้อยไม่ต้องบรรยายอันนี้ไปด้วยใจจริงๆดูบรรยากาศมันช่างเป็นใจจริงๆนะแดดร่มลมตกท้องฟ้าสวยงามนะคะลีลาการรำบวงสรวงของพี่ต่าย
ค่ะ อืม
อรทัยแต่งการสวยงามค่ะแต่งกายสวยงามตามสาวภูไทยเลยรำบวงสรวงต่อหน้าพญาศรีสัตนคราชค่ะริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมคุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยไม่ต้องบรรยายเลยมันสวยงามมันลงตัวจริงๆค่ะและที่สำคัญนะคะประชาชนที่เดินทางมาสักการะองค์พญานาคแล้วก็ประชาชนที่ทราบว่าพี่ต่ายมาเนี่ยก็มาล้อมวงกันคุณผู้ชมค่ะมาดูการรำของพี่ต่ายด้วยกันหลายคนเนี่ยอดที่จะเก็บภาพความประทับใจไว้ไม่ได้จริงๆต้องหยิบมือถือมาถ่ายไว้หน่อยก็แล้วกันเพราะว่าได้เห็นนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังค่ะมารำอยู่ตรงหน้าอันนี้มันเหมือนเป็นการงานที่แบบไม่ได้นัดหมายไว้คุณผู้ชมค่ะ
อืม ค่ะ อืมสวยงามด้วย
มามาอยู่แล้วแบบพี่น้องชาวบ้านก็ดีใจนะคะทันทีที่รำเสร็จค่ะพี่ต่ายก็บอกว่าจริงๆเนี่ยมาที่นี่หลายครั้งแล้วแต่ละครั้งเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่พี่ต่ายนะตั้งใจเดินทางมารำถวายจริงๆเป็นความตั้งใจส่วนตัวเลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยใครเคยเห็นพี่ต่ายร่ายรำนะก็จะเป็นการทำงานซะมากกว่าครั้งนี้ค่ะเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากจริงๆแล้วก็ขอส่งบุญครั้งนี้นะไปถึงแฟนคลับทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ต่ายกันนิดนึงค่ะ
อืม อืม
คือเป็นการขอพรเรื่องส่วนตัวทั้งหมดล้วนๆเลยค่ะ เราก็จะนับถือศรัทธาแล้วก็เป็นเป็นเป็นองค์ปู่ที่เราเองยึดเหนี่ยวจิตใจมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วค่ะ ครั้งนี้ก็ถือโอกาส บอกบุญผ่านพ่อแม่พี่น้องนะคะเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะคะ
สาธุด้วยนะคะ
สาธุค่ะพี่ต่าย
ปังๆค่ะ งวดหน้ารอเลขอยู่นะอุ๊ย
ว้าย
ความในใจออกไปได้ยังไงเนี่ยนะคะ
เออนะคะคุณก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคนก็แล้วกันละคะแต่ว่าของพวกเนี้ยมันทำแล้วมันส่งผลในจิตใจ
อืม ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
มันมั่นใจมากขึ้น
แค่เราดูภาพก็สบายใจแล้วนะคุณผู้ชม
อืม
มาขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ